อย่างไรก็ตามเนี่ยมิลินทปัญหาเนี่ย เคยมีคำถามนะคะที่ถามว่าสิ่งที่พระนาคเสน นะได้ตอบพระเจ้ามิลินหรือสิ่งที่พระเจ้ามิลินได้ถามเนี่ยเป็นสิ่งทุกคนที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ฮะ
นะคะแต่ทำไมถึงแยกแยะปัญหาอย่างละเอียดอย่างนั้น
ครับ
ทำไมจึงต้องแยกแยะซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะฟังดูยากนะคะทั้งที่เป็นเรื่องง่ายๆ
ดูวกวน ครับ
นะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า อย่างเวทคูที่แปลว่าเจตภูตหรือวิญญาณเนี่ย มีความหมายอย่างไรซึ่ง พระนาคเสนได้แจกแจงแยกแยะว่า ในผัสสะผัสสะนี่คือการกระทบ
ครับ
นะเช่นตากระทบรูปเรียกว่าผัสสะนะคะเสียงกระทบหูก็เรียกว่าผัสสะ
ครับ
นะคะคือสิ่งของที่กระทบกับลิ้นเกิดรสขึ้นมาก็เรียกว่าผัสสะคือการกระทบนะพอเราได้กลิ่นเหม็นกลิ่นหอมเหล่านี้ก็คือผัสสะนี่เรียกว่าผัสสะเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วผัสสะทั้งหมดเนี่ยก็เมื่อเกิด ทางตาจมูกนะคะหูลิ้นหรือว่าแม้กระทั่งทางกายเนี่ยที่เกิดการกระทบทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้าไปที่มโนหรือจิต
ครับ
ตัวเดียวกันหมดเปรียบเสมือน เป็นทวารที่จะต้องออกประตูเดียวกันที่รุ่มน้ำไหลลงสู่ที่เดียวกัน
ฮะ
เกิดจากความเคยชินดังที่ได้กล่าวมาแล้วเป็นขั้นตอนเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วทำไมจะต้องพระเจ้ามิลินต้องให้อุปมาซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่าต้องอธิบาย
อืม ฮะ
อันนี้ขอเรียนว่า คือการอธิบายโดยละเอียดนั้นเป็นการแสดงสติ
ครับ
นะคะบุคคลทั้งหลายเนี่ยตัวรู้เกิดแต่ถ้าสติไม่เกิดเนี่ยมันไม่เท่าทัน
มันลงไม่ลงไปในรายละเอียดนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะมันไม่เท่าทันนะคือรายละเอียดเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้เท่าทัน
ครับ
อย่างสมมติว่าคุณชยุทธเนี่ยผัสสะทุกวันน่ะแต่
อืมมีการกระทบ
ผัสสะทุกวันทั้งหูตาจมูกและลิ้นคือ เรียกว่าเกือบทุกนาที
ครับ
ก็ว่าได้แต่ตัวรู้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันทุกนาทีหรือเปล่า
ฮะ
นะคะคือตัวรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ย พอตัวรู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยวิญญาณจะเกิดขึ้น
อืม
วิญญาณคือ
ความรู้สึก
ความรู้สึกคือเช่นจักขุวิญญาณ
ฮะ ครับ
เพราะว่าตากระทบแล้วเนี่ย
ความ ครับ
ตาเกิดความเวทนามันจะตามมาคือรายละเอียดมันจะลงตัวเวทนาคือรู้สึกตัววิญญาณเวทนาสัญญาเจตนาวิตกวิจาร
ฮะ ครับ
แล้วเกิดการกระทำตามมาเพราะมันไปลงที่จิตจิตมันเป็นตัวสั่งอีกทีใช่ไหมคะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าหากว่าเรามาแยกแยะแจกแจงและมีตัวรู้ตัวสติรู้ทุกขั้นตอนทุกเวลา พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าบุคคลใดที่มีสติ รู้เท่าทันอยู่ตลอดเวลา หรือว่ารู้เท่าทัน ได้มากเท่าไหร่ก็จะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลมากเท่านั้น
ครับ
นะคะอันนี้คือคำตอบว่า ทำไมถึงถามละเอียดเพราะที่ละเอียดเพราะว่า จิตของพระเจ้ามิลินเนี่ยได้ฝึกหรือว่าถูกฝึกฝนมาด้วยความละเอียดละเอียดอ่อน ในความวิตกวิจารคือตรึกนึกหรือมีมนสิการคือตั้งประเด็นขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
และมีสติระลึกรู้อย่างละเอียดทุกขั้นตอนว่าเมื่อตากระทบเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราจะตัดเนี่ยเราจะตัดตัวไหนก่อนเพราะตัวถ้าหากว่าเรา รู้ไม่รู้เท่าทันเนี่ยเราตัดไม่ทันถูกไหมคะ
ครับ
สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าจักขุเนี่ยมันมีวิญญาณนะมันมีผัสสะนะมันมีกระทบนะ
อืม ฮะ
มันไปลงที่มโนนะแล้วมันก็มีตัวตึกนึกตรองวิตกวิจารออกมาเป็นคำพูดการกระทำ
ครับ
ทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมก่อให้เกิดกรรมเมื่อเกิดกรรมเกิดการยึดติดเกิดชาติภพชราตามลำดับเนี่ย เราจะตัดตัวไหน
อืม
มันไปทีละตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันหมดทุกตัว
ฮะ
แต่ว่าแม้ว่าตัวรู้เราจะเกิดขึ้นเรารวมกัน เรารวมเป็นหนึ่งเดียวว่าอ๋อพอเราคิด ตัวเวทนาเกิดสัญญาเกิดความจำเกิดเรารวมแต่เราไม่แยกแยะว่ามันมาจากอะไร
มันกระทบมาจากภาษาทางไหนนะครับ
ค่ะ เมื่อเราไม่แยกแยะเราก็ตัดมันไม่ได้
อืม
มันไม่รู้ไม่เท่าทันความละเอียดของจิตมันไม่เท่าทัน
ครับ
มันก็อาจจะหลุดไปวันหลุดมากก็กลายเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ฮะ
จนกระทั่ง รู้ไว้กันเท่านั้นแหละ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ตัดไม่ได้ก้าวหน้า
ครับ
แต่การรู้ละเอียดของพระเจ้ามิลินเนี่ยหมายความว่ามันมาทางไหน
อืม
ทุกข์ที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากทางไหน
ฮะ ครับมารับมาทางโสตทางไหน
ใช่ค่ะ
สัมผัสกระทบเข้าไปในจิต
แล้วจะตัดได้อย่างไรจะแก้ได้อย่างไร
ครับ อืม
วางเฉยได้อย่างไร
ฮะ
หรือว่าก่อให้เกิดกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมได้อย่างไร
ฟังเหมือนเป็นธรรมขั้นสูงไหมอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่
ละเอียดอ่อนธรรมะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
นะคะ ฉะนั้นท่านผู้ฟังก็คงจะเข้าใจถึง เรื่องนี้ที่ได้เอ่ยมาในสัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ
นะคะก็เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ทีนี้เราก็จะขึ้นวรรคที่4นะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่39มนสิการลักษณะปัญหา
ฮะ
นะคะเอาละมากับมนสิการใหม่ พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้ามนสิการเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไร
ครับ
เหมือนที่แอนเคยอธิบายว่าเหมือนเราตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเราจะไม่เกิดนะ
ฮะ
อันนี้กว้าง
เป็นความตั้งใจ
ใหญ่แล้วก็ลึกแต่ว่า พระนาคเสนเนี่ยทูลตอบว่ามหาราชมนสิการ มีลักษณะนึก นะคะอะไรที่ก็ตามที่ว่านึกก่อนนึกเห็นนึกรู้นึกขึ้น
ฮะ
นึกขึ้นได้
อืม
ถ้ามีคำว่านึกแล้วเป็นมนสิการทั้งหมด
ครับ
นะคะ
ระลึกถึง
ค่ะ
ฮะ
ปัญหาที่40ท่านก็ถามต่อว่าพระผู้เป็นเจ้าธรรมทั้งหลายที่ถึงความเป็นอันเดียวกันนี้นี่ อาจแยกออกบัญญัติให้ต่างกันว่านี่ผัสสะ นี่ท่านผู้ฟังเข้าใจคำว่าผัสสะละ
ฮะครับ
นี่เวทนา
อืม
นี่สัญญา นี่เจตนา นี่วิญญาณ นี่วิตกนี่วิจาร
ครับ
คือพูดง่ายธรรมทั้งหลายเนี่ย มันแยกออกมาคือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันเป็นธรรมหรือเปล่าธรรมก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำพระเถระเจ้าถวายวิสัชนาว่าขอถวายพระพร
ครับ
การที่แยกออกบัญญัติให้ต่างกันนั้นนะไม่ได้ ทีนี้พระเจ้ามิลินก็เกิดสงสัยเอ๊ะเราก็เข้าใจแล้วนะว่ามันแยกกัน นะแต่ว่ามันคนละอย่างมันเป็นสิ่งคนละอย่างแต่ว่าพระเถระเจ้าบอกว่ามันพูดอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
ก็อุปมาให้ฟังว่า เหมือนพนักงานผู้แต่งเครื่องเสวยของพระราชา เมื่อจะแต่งพยัญชนะสูปวิกัตก็ต้องแทรกนมส้ม
อืม
คือหมายว่าปรุงแต่งนะคะ
ครับ
ใส่นมส้มเกลือขิงผักชียี่หร่าพริก ลงในพยัญชนะสูปวิกัตก็คือในโภชนาเครื่องเสวยอันนั้นนะคะ พระราชาจะรับสั่งให้ชาวเครื่องนั้นแยกเอารสแห่งของที่แทรกลงในสิ่งนั้นเนี่ยมาถวายเป็นอย่างๆทั้งหมด
อืม
ชาวเครื่องนั้นอาจแยกรสที่ปรุงเข้าเป็นอันหนึ่งกัน เดียวกันแล้วนะมาถวายเช่นรสเปรี้ยวรสเค็มรสขมรสเผ็ดรสฝาดรสหวานอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อืม
ถามคุณชยุทธว่าทำได้ไหมคะ
มันแยกไม่ได้เพราะมันผสมกลมกล่อมไปแล้ว
ทำ สมมติว่าทำ ยำปลาดุกฟูให้คุณชยุทธเนี่ย
อา
นะโอ้โห
มีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งเผ็ด
แล้วให้แยกสิ่งเหล่านั้นออกมา
ครับ
นะคะได้ไหม พระราชาก็บอกการที่จะแยกรสปรุงเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันออกเป็นอย่างๆนะมันคงยาก
อา
ก็แต่รสเหล่านั้นเนี่ยย่อมปรากฏชัดตามลักษณะของตัวมันเอง คือมันจะประโดดเด่นหรือมันจะกลมกล่อมเนี่ยมันจะปรากฏชัดของตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่มาแยกเป็นอย่างๆนี้ไม่ได้ ข้อนั้นฉันใดการที่จะแยกธรรมทั้งหลายออกบัญญัติให้ต่างกันดังนั้นไม่ได้
อืม
ก็แต่ว่าธรรมทั้งหลายนั้นย่อมปรากฏชัดตามลักษณะของตัวเองฉันนั้น
ครับ
อย่างเช่นเกลือเป็นของรู้ได้ด้วยจักษุหรือเปล่า
อืม
พระเถระถามพระราชาบอกก็รู้ด้วยจักษุ พระองค์ทรงพิจารณาจงดี รู้พระราชาก็บอกรู้ได้ด้วยลิ้นหรือเปล่า พระเถระเจ้าก็บอกขอถวายพระพรรู้ได้ด้วยลิ้น
ครับ
ไม่ใช่รู้ด้วยตา
อาผงขาวๆนี่มันหลายอย่างนะครับ
นะตารู้เป็นฮะ ทีนี้พระเอิญเนี่ย พระราชาก็ถามว่าเอ๊ะรู้ได้ลิ้นอย่างเดียวหรือ พระเถระเจ้าก็ถวายพระพร พระราชาถ้าอย่างนั้นเรื่องอะไรโคต้องขนมันมาด้วยเกวียนล่ะนำมาแต่เกลือก็แล้วกัน บอกไม่อาจนำมาแต่เกลือเพราะสภาวะทั้งหลายคือเกลือกับน้ำหนัก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่างกันโดยความเป็นอารมณ์ คือพระเถระเจ้าที่อธิบายว่าคนอาจชั่งเกลือด้วยตาชั่ง นะคะซึ่ง คือทางพระราชาก็บอกว่า คนเนี่ยชั่งเกลือด้วยตาชั่ง
ครับ
แต่ว่าพระเถระเจ้าบอกว่าชั่งได้แต่น้ำหนัก
อืม
นะคะคือข้อนี้ฉันนะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาเอาเกลือมาเนี่ยนะคะมันแยกออกมาไม่ได้อะค่ะคุณจุ๊บมันรวมออกมาขึ้นมาเป็นน้ำหนัก
ครับ
เป็นหนึ่งเกลือที่จะใช้ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่
มาเป็นถุงเป็นกระสอบ
มันจะมาเป็นหนึ่งเม็ดเนี่ยมันไม่ได้อะไรมันมาเป็นถุงมันก็ชั่งเป็นน้ำหนักออกมาไปเลยมันรวมกันเข้ามาเป็นเกลือ
ครับ
นะคะ เหมือนกับอาหารที่รวมเข้ามาเป็นรสมันไม่อาจจะมาแยกออกมาได้
ซุปที่กลมกล่อมนะครับครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเอกภวคตะคือ คือสิ่งที่พอเราแตะปั๊บเวทนาเกิดสัญญาความทรงจำเจตนาที่มีความตั้งใจมีความรู้สึก
ฮะ
มีความนึกคิดเพื่อก่อเกิดการกระทำเนี่ยมันเกิดโดยอัตโนมัติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคะคืออันนี้คุณจุยพอเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับคือมันเกิดขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็ดำเนินทันทีเป็นไปโดยอัตโนมัติทันที
อันนี้คือ ค่ะ มันจะมาแยกเป็นอย่างๆเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะคะ ทีนี้พระราชาก็ตรัสถามต่อเป็นปัญหาข้อที่ 41 พระผู้เป็นเจ้าอายตนะ5อย่างเกิดแต่กรรมต่างกันหรือเกิดจากกรรมอันเดียวกัน พระเถระเจ้าถวายวิสัชนาว่าเกิดแต่กรรมที่ต่างกัน แต่ว่าเกิดแต่กรรมเดียวกันไม่
อืม
นะคะก็พระเจ้ามิลินก็งงงันนะคะ
แปลว่าอะไร
พระเถระเจ้าก็บอกว่า ถ้าใครๆจะหว่านพืช5อย่างในไร่เดียวกัน
ฮะ
ผลของพืชที่ต่างกันก็ต่างกัน
อืม
อันนี้ใช่หรือเปล่านะคะพระราชาก็ต้องต่างกัน
ครับ
ข้อนั้นฉันใดอายตนะ5อย่างก็เกิดแต่กรรมที่ต่างกันไม่ได้เกิดจากกรรมอันเดียวกัน
ครับ
นะคะคือไอการผัสสะทุกอย่างเนี่ย
ครับ
นะคะ คือสรุปแล้วนะคะคุณจยุทธ คือพระเถระเจ้า กับพระเจ้ามิลินเนี่ยกำลังสนทนาในรายละเอียดถึง
ครับ
ให้คนทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจถึงผัสสะที่เกิดขึ้นจากคือให้แยกกัน
ฮะ
แต่เป็นกรรมที่ลงที่ใจอันเดียวกันหมด
ครับ
มันต่างกันนะคะคือตาเห็นกับหูได้ยินกับลิ้นสัมผัส
จมูกได้กลิ่น
จมูกได้กลิ่นหรือการสัมผัสทางกายเนี่ยมันเป็นพืช5อย่าง
ครับ ครับ
แต่มันลงไล่เดียวกันหมด
อืม
นะคะคือมันอยู่ใน
มันลงไปในจิตที่เดียว
ลงที่จิตที่เดียวกัน
ครับแต่มันมาต่างความรู้สึกกัน
นะคะ ค่ะ ก็เลยมาถึงข้อที่กรรมนานากรณปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกรรมในข้อ 42 พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้าเหตุไฉนมนุษย์ทั้งหลายจึงไม่เหมือนกันทั้งหมด
ครับ
นะคะอันนี้เป็นคำถามที่เราเคยเอามาคุยกันแล้วนะคะ
ฮะ
บางพวกมีอายุน้อย
อืม
บางพวกอายุยืน บางพวกก็มีโรคมาก บางพวกก็มีโรคน้อย บางพวกก็มีสีซามคือผิวพรรณมันไม่ดี
ดูไม่ดีฮะ
บางที่ก็ผิวละเอียดสีดีบางคนมีอำนาจน้อย บางคนมีอำนาจมาก บางคนมีสมบัติน้อย
ครับ
บางพวกก็มีสมบัติมากบางพวกมีตระกูลต่ำบางพวกมีตระกูลสูง ปัญญาก็แตกต่างกัน
ฮะ
ไม่เท่ากัน
อืม
พระเถระเจ้าก็ทูลถามว่าขอถวายพระพร ต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยทำไมถึงไม่เหมือนกัน บางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็กร่อยบางต้นก็ขมบางต้นก็เผ็ดบางต้นก็ฝาดบางต้นก็หวาน
ฮะ
พระราชาก็บอกเพราะว่าพืชมันต่างกัน
ครับ
ข้อนั้นฉันใดมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่ากรรมที่ทำเนี่ยมันมีความที่ต่างกันกรรมมันต่างกัน พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสแก่สุภมานพว่ามานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นผู้รับผลกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้เลวทรามบ้างดีบ้าง เช่นกลุ่มที่มีอายุน้อยเพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ฮะ
อายุยืนคือให้ชีวิตแก่สัตว์
ครับ
นะรวมทั้งโรคมากโรคน้อยทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์เนี่ยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
สีผิวพรรณบอกถึงอารมณ์
อืม
บุคคลที่มีอารมณ์ที่เยือกเย็นเป็นสุขผิวพรรณก็เนียนละเอียด
ครับ
นะคะหรือมีอำนาจน้อยมีอำนาจมากบุคคลที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ยกตนข่มท่านก็จะมีอำนาจมาก บางพวกมีสมบัติน้อยเพราะเป็นผู้ที่ให้ทานน้อยมีสมบัติมากเป็นผู้ที่ให้ทานมาก
ครับ
ตระกูลต่ำเพราะว่าเป็นผู้ที่ ชอบดูถูกดูแคลน
คนอื่นนะฮะ
ค่ะในขณะที่ตระกูลคนที่เกิดมาตระกูลสูงเป็นผู้ที่ยกย่องคนอื่นเห็นใจคนอื่น
ครับ ครับ
นะคะคือไม่ข่มผู้ที่ต่ำกว่าตน พวกที่มีปัญญาทรามเพราะไม่เคยใส่ใจในเรื่องของการเพิ่มพูนสติปัญญาด้วยการให้ธรรมทาน
ครับ
หรือไม่เคยศึกษาธรรม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นคือกรรมต่างกัน
ครับ
ก็มาถึงปัญหาข้อที่43ปฏิกัจเจยวะ ยามกรณปัญหา
อืม
พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า บัพชาของอาตมาภาพมีประโยชน์ ที่จะได้รู้ว่าทำอย่างไรทุกนี้จะดับไป และทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น ดังนี้ต้องการอะไรด้วยความพยายามไว้ก่อน เมื่อถึงการเข้าจึงค่อยพยายามไม่ได้หรือ
อืม
คือหมายถึงว่าทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ที่จะทำให้ทุกดับเนี่ยทำไมต้องรีบพยายามล่ะ
ฮะ
ไปพยายามตอนที่มันใกล้ๆไม่ได้เหรอ
ตอนที่กำลังจะอืมครับ
พระเถระเจ้าทูลตอบว่าขอถวายพระพร เมื่อถึงการนั้นเนี่ย ความพยายามไม่ทำธุระให้สำเร็จได้ คือมันอาจจะเสร็จไม่ทันเวลาก็ได้ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพยายามไว้ก่อน ย่อมทำธุระให้เสร็จได้เพราะมันเกิดความเคยชินเพราะมันเกิดเหตุปั๊บมันก็ทันเวลา
ครับ
พระเจ้ามิลินก็ขอให้อุปมาให้ฟัง พระองค์จะทรงดำริเห็นความข้อนั้นเป็นไฉน ยกตัวอย่างเช่นพระองค์ทรงกระหายอยากเสวยน้ำในเวลาใด พระองค์ก็ตรัสสั่งให้ขุดบ่อน้ำขุดสระ ด้วยพระราช ประสงค์ที่จะเสวยน้ำในเวลานั้นคือบอกจะกินน้ำเอาขุดสระเลยเร็วจะกินน้ำแล้ว
ฮะ ฮะ
พระราชาก็บอกหาไม่ได้
ทำไม่ได้ครับ
ก็คือมันไม่ทันการต่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
นะคะข้ออุปมาฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ และพระเถระเจ้าก็ยังอุปมาว่า หากว่าพระองค์ทรงหิวอยากจะเสวยกระยาหารในเวลาใด พระองค์ก็ตรัสสั่งให้ไถนา
อืม
ปลูกข้าว
ครับ
นะคะ แล้วก็เก็บเมล็ดข้าวมาแล้วก็ให้หุง
จะได้ทานเหรอจะได้เสวยเหรอครับ
ก็ไม่ใช่อีก นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่จะหิวเนี่ยมันไม่ทันการแล้ว
ครับ
นะคะ พระเถระเจ้าก็ยกตัวอย่างอีกว่าสงครามมีขึ้นแก่พระองค์ในเวลาใด พระองค์จึงตรัสสั่งให้ขุดคูก่อกำแพง ปักเสาระเนียด ถมดินทำเชิงเทินรวบรวมเสบียงอาหารในเวลานั้น แล้วก็มาส่งหัตถ์ส่งช้างส่งม้าส่งรถส่งธนู ส่งพระแสง
ฮะ
ทันไหมคะคุณชยุทธ
ครับ
ไม่ทัน ฉันใดฉันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสว่า บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์แก่ตน
ฮะ
ควรรีบขวนขวายทำสิ่งนั้นไว้ก่อน
อืม
ผู้มีปัญญาอย่าเอาเยี่ยงคนขับเกวียน ควรภาคเพียรด้วยปัญญาของตน
ครับ
เหมือนอย่างว่าคนขับเกวียนละทางใหญ่ที่ลาบ ขึ้นสู่ทางที่ไม่ลาบแล้ว เพลาหักอยู่ชั้นใด คนโง่ก็หลีกจากธรรม หันหาสภาพที่ไม่เป็นธรรม รอจนกระทั่งมัจจุราชมารออยู่แล้ว ถึงจะเริ่มก็ไม่ทันการแล้ว
ครับ
คือจิตมันไม่เคยชินนะคะ คุณชยุทธ
ฮะ ครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าการปฏิบัติธรรมเป็นข้อดีการตระเตรียมจิตใจตัวเองให้สำรวมระวังอยู่ในข้อธรรมเป็นข้อดีก็ต้องเริ่มทำเลยบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวแก่ๆค่อยไปเข้าวัดก็ได้ไม่เป็นไรวัดก็มีตั้งหลายที่มันไม่ทันจิตมันไม่คุ้นมันไม่ชิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเวลาเราฝึกทำสมาธินะคะ หรือว่าฝึกจิตให้ไม่หลงตายว่าเดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้ยังไม่ตายหรอกตอนเนี้ย
ครับ ไม่เป็นไร อาจารย์แอนยังอยู่เดี๋ยวค่อยมาฟังกันใหม่ <laughs> ฮะ
<laughs> ไม่ใช่ว่ายังไม่ตายหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าว
ครับ
ตอนใกล้ตายเกิด
ใครจะไปรู้ตายตอนไหน
เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
มันไม่ทันการแล้วเพราะว่าเวทนามันมีมาก
อืม
คิดไม่ทัน
ครับ
นะคะ
เวทนานี่คืออย่างบางทีประสบอุบัติเหตุเอางี้นะฮะ
ค่ะ
ความทุกข์ทุรนทุรายทรมานหรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยกำลังจะจากโลกนี้ไปจะมานั่งให้สวด เรียกว่าอะไรฮะ สวดพระคาถาชินบัญชรสวดยอดพระกันไตรปิฎกไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
เกิดความรู้สึกว่ามันรับไม่ได้ไม่ไหวละ พอเวทนาเกิดปั๊บจิตใจมันก็ฟุ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะฮะ
ใช่ค่ะ คือพูดง่ายๆคือว่า ตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราคงรู้สึกว่า เราทำ
เราอยากจะเข้าวัด
ไม่ใช่ค่ะ เราทำสมาธิไม่ค่อยดี เพราะว่า
ครับ
มันเจ็บอ่ะ
มันทรมาน
มันทรมานยิ่งเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยโอ้ตอนสลึมสลือเงี้ยเกิดมันปึ๊บไปตอนนั้นอะไรเงี้ย มัน <laughs> ไม่มีทันรู้
ครับ
มันไม่ทันการ
ฮะ
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะปฏิบัติอะไรก็ต้องเร่งรีบปฏิบัติซะ
ครับให้เริ่มเลย
นะตั้งแต่ตอนนี้ใช่ค่ะ
ครับ